ดูจบแล้วเล่นเป็นแน่นอน patch สามจุดสี่ Final Test มีอะไรเอาเข้ามีอะไรเอาออก พี่โจสรุปมาให้ฟังแล้วละครับ อย่างแรกเลยที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คืออีเวนต์ใหญ่มี สอง จุดเลยครับ จากเดิมมีเพียงแค่จุดเดียวตรง Star Wars รอบนี้เพิ่มมาให้ตรง Quarry อีก หนึ่ง จุดเลยครับ อย่างที่ สอง ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ครั้งก่อนลงแค่อีเวนต์ก็ได้รับบัตรเกิดสามารถถือบัตรเกิดออกไปข้างนอกได้ แต่ครั้งนี้จะเหมือนอีเวนต์ปลากระเบนเลยครับ ลงมาและสามารถตายภายในอีเวนต์ได้ แต่ถ้าหากว่าเดินหนีออกนอกอีเวนต์ใหญ่และไปตายด้านนอก ก็จะไม่ได้รับการเกิดแบบ special ครับ ในส่วนของบัตรเกิดเราจะสามารถได้รับจากหีบที่อยู่ใจกลางของปราสาท ซึ่งจะต้องรอก่อน สาม นาทีนะครับ เราจึงจะสามารถเปิดหีบและเอาบัตรเกิดมาได้เลยครับ นอกจากเราจะได้บัตรเกิดแล้วเนี่ย เราจะได้รับไอเทมอาวุธต่างๆนะครับ รวมไปถึงวัคซีนที่จะทำให้เราแปลงร่างเป็นแวมไพร์หรือหมาป่าด้วยนะครับระบบซ่อนแอบในโรงก็ยังคงมีอยู่นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าไปในโรงแล้วออกมาเนี่ยจะสามารถถือปืนและยิงศัตรูได้ทันทีครับ บริเวณทางด้านซ้ายของปราสาทก็จะมีลิฟต์โบราณให้เพื่อนๆได้ใช้เพื่อเคลื่อนที่ไปยังชั้นบนได้ด้วยแหละครับ และเจ้าวงกลมสีแดงอันนี้จะทำให้เพื่อนๆ teleport เข้าไปภายในปราสาทได้อย่างรวดเร็วครับ ส่วนเจ้าเก้าอี้กลาง map เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือ recall เพื่อนนะครับให้กลับเข้ามาในปราสาทอีกครั้งหนึ่งครับ โดยเจ้าเก้าอี้นี้จะสามารถเปิดใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดหีบสมบัติได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราได้ตุยเย่ลงไป แล้วกระโดดใหม่ที่ด้านนอกอีเวนต์นะครับก็จะสามารถ recall เพื่อนจากที่อื่นเข้ามาในปราสาทโดยไม่ต้องเสียเวลาขับรถเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูในส่วนของการแปลงร่างเป็นแวมไพร์หรือว่าหมาป่ากันหน่อยครับ การฉีดวัคซีนจะใช้เวลาอยู่ที่ สี่ วินาทีครับ โดยที่วัคซีนแต่ละชนิดจะสามารถเก็บได้เพียงแค่ หนึ่ง อันในตัวเท่านั้นครับ ซึ่งการทดสอบครั้งก่อนๆสามารถเก็บได้เป็นกระบุงเลยแหละครับและเมื่อเราคืนร่างเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจะแปลงร่างกลับเป็นแวมไพร์อีกทีก็จะใช้เวลา cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาทีครับ ในการโจมตีปกติจะมี stack ให้เราอยู่สอง stack นะครับ และเมื่อเราใช้ skill ไปแล้วจะมีการ cooldown stack อยู่ที่ประมาณ สิบห้า วินาทีครับ skill พุ่งมีมาให้ถึง สาม ครั้งนะครับ การพุ่งต่อเนื่องจะติด cooldown อยู่ที่ สอง วินาทีครับ ส่วน stack การพุ่งที่ใช้ไปแล้วจะสามารถ recovery กลับมา หนึ่ง stack ภายใน สี่ วินาทีครับ ในส่วนของท่าไม้ตายที่พุ่งโจมตีศัตรู ถ้าหากว่าเรากดใช้ท่านี้แล้ว เราจะกลับคืนสู่สภาพมนุษย์ทันทีครับ เมื่อเราอยู่ในร่างของแวมไพร์แล้วโจมตีศัตรูจนตาย ศัตรูจะกลายเป็นลูกแก้วสีแดงแบบนี้ และเราจะสามารถดูดเลือดฟื้นคืนพลังชีวิตของตัวเองได้ด้วยแหละครับ ทางฝั่งของหมาป่าก็ไม่น้อยหน้ากันครับ ความสามารถของหมาป่านั่นก็คือความรวดเร็วและความอึดถึกทนนั่นเองครับ โดยเมื่อคุณอยู่ในร่างหมาป่าแล้วกดวิ่งจะมีปุ่มขึ้นมา สอง ปุ่มคือการโยกซ้ายและการโยกขวา จะทำให้เราสามารถหลบหลีกศัตรูได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวอย่างกับหนุมานเลยนะครับ โดยการกดหนึ่งครั้งจะมี cooldown อยู่ที่ ห้า วินาทีครับ อีกความสามารถหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ werewolf รอวันหอน เมื่อเรากดใช้ skill นี้แล้ว มันจะเพิ่ม speed ในการเคลื่อนที่นะครับ และ damage ที่ได้รับจะน้อยลงอีกด้วยแหละครับ สิ่งที่น่าผิดหวังของเจ้าหมาป่านั่นก็คือ skill การโจมตีครับ การโจมตีติด cooldown ถึง สิบห้า วินาที และความแม่นยำในการโจมตีก็ค่อนข้างน้อยด้วยแหละครับ แถม damage ยังไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่ครับ แต่มันถูกทดแทนมาด้วย mobility อย่างอื่นครับ นั่นก็คือความสามารถในการปีนป่าย แต่ในการปีนป่ายนี้ไม่ใช่จะกดได้ยาวๆนะครับ มันจะมีเกจของพลังให้เราปีนป่ายได้ครับ เมื่อเราปีนในตึกที่สูงมากๆ เกจพลังหมดก็จะตกลงมาแบบนี้ ดังนั้นเราต้องกะให้พอดีนะครับว่าเราจะปีนตึกไหนและใช้เกจพลังงานเท่าไหร่ครับ มาดูในส่วนของยานพาหนะกันหน่อยครับที่เพิ่มเข้ามาใน PUBG Mobile Patch นี้ นั่นก็คือม้านั่นเอง ซึ่งจะมีม้าอยู่สองสี ม้าสีส้มและก็ม้าสีฟ้า แต่ยังไม่มีม้าสีทองของน้าโบ๊ทนะครับ โดยความพิเศษของม้าเราจะสามารถเรียกม้าให้มาหาตัวเราได้ในระยะ ห้าสิบ เมตร ด้วยไอเทมนี้นะครับ ในส่วนของความเร็วที่ม้าทำได้ก็จะทำได้อยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เราสามารถใช้ปืน เอ อาร์ ในขณะที่เราขับขี่ม้าได้ด้วยแหละครับ โดยเมื่อเรากดใช้ปืน เอ อาร์ แล้วยิงศัตรูนั้น ม้าก็ยังคงวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ โดยความเร็วนั้นจะขึ้นอยู่ว่าเราขับขี่มาเร็วหรือว่าขับขี่มาช้าแหละครับ อีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆสงสัยม้าจะสามารถเติมน้ำมันได้ไหม ม้าไม่สามารถเติมน้ำมันได้ครับ แต่ว่าการเพิ่ม energy ของม้าเพียงแค่หยุดอยู่เฉยๆ ให้ม้าได้พัก energy ก็จะกลับมาเต็มนะครับ มาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างครับ ในร้านค้าเอาบัตรเกิดที่ผมเคยนำเสนอออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะมีเข้ามาทดแทนนั่นก็คือ Strength Potion ในราคา สามสิบ บาท เมื่อเพื่อนๆซื้อ Strength Potion มาแล้วนะครับ แล้วกดแปลงร่างเป็นแวมไพร์หรือหมาป่า Strength Potion นี้ก็จะช่วยเพิ่มสมรรถนะให้กับแวมไพร์หรือหมาป่าด้วยเลยครับ โดยจะมีขนาดทางกายภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ และความเสียหายที่ได้รับจะลดลงละครับ และของอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ Cheery Dance Pack ครับ ราคา ศูนย์ บาท เมื่อเพื่อนๆทำการซื้อกล่องนี้ มันจะให้ตัวละครของเราเต้นหน้าตู้นะครับยั่วยวนและมันจะได้รับไอเทมอย่างเช่นยาน้ำมานะครับ และนี่คือจุดฟาร์มไอเทมที่โคตรโกง รูปปั้นกากอยครับ เมื่อเราเปิดใช้รูปปั้นกากอยแล้วนะครับ ก็จะมีหีบสมบัติโผล่ออกมาให้เราได้เก็บกันนะครับ โดยบางหีบนั้นไม่สามารถเก็บได้อย่างง่ายดายเพราะมันจะกลายเป็นหีบ mimic นะครับ เราจำเป็นต้องโจมตีหีบนี้ก่อนแล้วถึงจะได้รับไอเทมนะครับ อีกหนึ่งไอเทมที่น่าสนใจนั่นก็คือ Crimson Key แหละครับ โดยไอเทมนี้จะใช้เป็นประตูวาร์ปเพื่อเปิดเข้าไปสู่ปราสาทอีเวนต์ใหญ่ครับ แต่เพื่อนๆก็สามารถใช้ประโยชน์ในการบัง vision ของศัตรูก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจนั่นก็คือบัตรแคนนั่นเองครับ โดยบัตรแคนนี้จะสามารถเปิดได้ แต่ว่าต้องรอระยะเวลา สอง นาทีครึ่งนะครับ ถึงจะได้รับไอเทม โดยไอเทมส่วนใหญ่ที่ได้ก็จะเป็นอาวุธที่อยู่ใน airdrop และก็วัคซีนที่จะทำให้เพื่อนๆกลายร่างเป็นแวมไพร์หรือว่าหมาป่าครับ แต่ความพิเศษของเสาบัตรแคนนั่นก็คือเมื่อเพื่อนๆเปิดเสาบัตรแคนแล้ว ภายในรัศมีวงกลมสีเหลือง ถ้าหากว่ามีคนเข้ามา มันจะบอกจำนวนตัวเลขคนที่เข้ามาภายในนะครับ คล้ายๆกับในอีเวนต์เลย ต่อมาเป็นในส่วนของอีเวนต์เล็กครับ ก็จะมีอยู่ สี่ จุดรอบแผนที่ โดยอีเวนต์เล็กเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญมากๆเลยเลยครับ แต่ว่าการโดดที่อีเวนต์เล็กจะไม่ได้การตายเกิดแบบพิเศษเหมือนอีเวนต์ใหญ่ และก็จะไม่มีบัตรเกิดด้วยนะครับ อีเวนต์เล็กเปรียบเสมือนเป็นรังของหมาป่านะครับ ซึ่งมันก็จะมีสมบัติซ่อนอยู่นะครับ วิธีการเปิดสมบัติให้เราต้อนหมาป่าเข้าไปในรูปปั้นให้ครบทั้งหมดนะครับ แล้วไปเปิดหีบสมบัติตรงกลาง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ของที่สำคัญที่สุดที่จะได้รับนั่นก็คือ Crimson Crystal ซึ่งมันจะนำเราไปต่อสู้กับท่านเคานต์ Dracula เลยครับ โดยหิน Crimson Crystal นั้นจะอยู่แค่ในอีเวนต์เล็กเท่านั้นนะครับ ผมไปลองมาแล้ว ผมลองไปสำรวจอีเวนต์ใหญ่มาแล้วหาไม่เจอเลยเลยครับ มาดูวิธีการเข้าไปต่อสู้กับท่านเคา Dracula กันครับ เราสามารถใช้ Crimson Crystal เหมือนคล้ายๆกับการปาระเบิดครับ มันก็จะเปิดประตูมิติเข้ามาและให้เราเข้าไปต่อสู้ครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนเข้าไปต่อสู้กับท่านเคา Dracula กันหน่อยครับ
Ah, I smell prey. It's time for your sacrifice.
โดยวิธีการต่อสู้ให้เราใช้เสาให้เป็นประโยชน์ในการหลบหลีกการโจมตีนะครับ ท่านเคา Dracula นี้จะมีสองร่าง ถ้าเราโจมตีร่างแรกสำเร็จแล้ว อีกร่างหนึ่งก็จะโผล่ขึ้นมา และให้เราจัดการอีกครั้งหนึ่งถึงจะสามารถเปิดหีบสมบัติได้นะครับ โดยวิธีการต่อสู้หรือ pattern ต่างๆ ผมได้ทำคลิปไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ สามารถไปดูได้ในเพจของ ดับเบิลยู เค สิบเก้า ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน patch สามจุดสี่ ที่กำลังจะให้เพื่อนๆได้เล่นกันในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ข้อมูลละเอียดเจาะลึกแบบนี้ขอกำลังใจเป็นคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ ลาทุกท่านไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ
Ah, I smell prey.